บทที่ 67 การทดสอบประสิทธิภาพของโอสถ เมื่อเวลาผ่านไปครู่หนึ่ง จู่ๆก็เกิดเกลียวลมปราณหมุนรอบตัวเฝินลั่วปิง จนก่อให้เกิดพายุลมปราณออกมารอบกายนาง เฝินลั่วปิงดูดซับพลังปราณที่เข้มข้นจากเกลียวพายุเหล่านั้น เพื่อใช้มันทลายขีดจำกัดของนาง ในคราแรก นางมีพลังอยู่ในอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับที่ 6 และมีพลังจิตวิญญาณอยู่เพียงระดับกลางเท่านั้น แต่ในตอนนี้นางได้ก้าวไปสู่อาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับที่ 7 แถมพลังจิตวิญญาณก็ยังได้ก้าวไปสู่ระดับสูงอีกด้วย หลังจากทุกอย่างเสร็จสิ้น เฝินลั่วปิงก็ค่อยๆลืมตาขึ้น ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วย ในตอนนี้เราได้นักหลอมโอสถระดับสูงอีกคนแล้ว จังหวะที่หวังฉินจี้แสดงความยินดีกับนาง คนอื่นๆก็ค่อยๆทยอยมาแสดงความยินดีเช่นกัน เฝินลั่วปิงสามารถก้าวเข้าสู่นักหลอมโอสถระดับสูงได้แล้ว และในอนาคตกับพื้นฐานของนางในตอนนี้ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่สามารถก้าวไปสู่ระดับเซียนโอสถได้ ดังนั้นทุกๆคนจึงอยากสนิทสนมกับนางให้มากขึ้น เพื่ออนาคตที่ดีของตัวพวกเขาเอง แต่เฝินลั่วปิงไม่สนใจคำยินดีของใครเลยสักคน กลับกัน นางกำลังหาใครบางคนที่อยู่ในฝูงชนนั้นแทน แต่ในท้ายที่สุด นางก็ไม่พบคนคนนั้น ข้าขอขอบคุณทุกท่านที่มาแสดงความยินดี ลั่วปิงคนนี้เพียงแค่โชคดีเท่านั้น หากวันนี้ไม่มีเย่หยวน ข้าก็ไม่อาจสำเร็จแบบนี้ได้ ดังนั้นข้าจะต้องขอบคุณเย่หยวน แล้วเขาไปไหนแล้วล่ะ เฝินลั่วปิง ถามอย่างงงงวย ในตอนที่เฝินลั่วปิงเข้าสู่สภาวะตรัสรู้ นางถูกตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นนางจึงไม่รู้ว่าเย่หยวนได้ออกไปแล้ว ท่านหญิงเฝิน เนื่องจากเย่หยวนใช้พลังปราณไปกับการหลอมโอสถเสริมพลังระดับ2จนแทบไม่เหลือ ดังนั้นเขาจึงกลับไปพักผ่อนที่บ้านแล้ว หวังฉินจี้ตอบกลับ เฝินลั่วปิงสะดุ้งขึ้นในทันที โอสถที่เขาหลอมล่ะ ในวินาทีที่นางพูดถึงโอสถของเย่หยวน ทุกคนที่อยู่ในห้องโถงต่างประหลาดใจที่เห็นท่าทางของนางแบบนี้ ทันทีที่นางได้ยินเรื่องเย่หยวน หัวใจของนางก็แทบจะกระเด็นออกมาจากอก พร้อมกับถามอย่างกระวนกระวายใจว่าหรือว่าเย่หยวนไม่ผ่านกันหรือ ใจเย็นก่อนท่าน แน่นอนว่าเย่หยวนผ่าน แต่ หวังฉินจี้พบว่าสิ่งที่เขาจะพูดต่อไปนี้มันลำบากใจเล็กน้อย ในความเป็นจริง หากเป็นผู้เข้าสอบคนอื่นมาหลอมโอสถเสริมพลังแบบนี้ให้เขา เขาคงโวยวายออกไปนานแล้ว แต่นี่เป็นถึงโอสถขั้นเหนือฟ้า หวังฉินจี้จึงต้องการจะทราบว่าประสิทธิภาพของโอสถเม็ดนี้จะน่าอัศจรรย์ถึงเพียงใด แต่อะไรหรือท่าน เฝินลั่วปิงถามจี้ หวังฉินจี้ถอนหายใจพร้อมกล่าวต่อว่าข้าเกรงว่ามันจะเป็นเพียงเรื่องตลก สิ่งที่เย่หยวนหลอมขึ้นมา คือโอสถเสริมพลังระดับ2ก็จริง แต่มันก็เป็นถึงโอสถขั้นเหนือฟ้า แม้จะเป็นโอสถระดับสองชั้นต่ำที่สุดก็เถอะ แต่การหลอมมันให้ถึงขั้นเหนือฟ้าแบบนี้ได้ มันเป็นเรื่องปาฏิหาริย์ชัดๆ เมื่อได้ยินหวังฉินจี้กล่าวมาแบบนี้ นางก็เข้าใจได้ทันทีถึงความหมายนั้นทันที โอสถระดับสองขั้นเหนือฟ้า คำคำนี้เป็นเพียงเรื่องตลกในรัฐฉินเท่านั้น แม้แต่เซียนโอสถระดับสูงก็ยังไม่สามารถหลอมโอสถระดับสองขั้นเหนือฟ้าได้ แม้จะเป็นชั้นต่ำสุดก็ตาม โอสถระดับสองและระดับหนึ่งเป็นอะไรที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ไม่จำเป็นต้องมีพลังจิตวิญญาณที่สูงมากก็สามารถหลอมโอสถระดับหนึ่งได้ แต่ทางกลับกัน การหลอมโอสถระดับสองมีความซับซ้อนสูงกว่าระดับหนึ่งอย่างมาก มันจึงจำเป็นต้องใช้พลังจิตวิญญาณมากกว่าการหลอมโอสถระดับหนึ่งถึงหลายสิบเท่า ด้วยเหตุนี้ จิตวิญญาณที่แข็งแกร่งคือปัจจัยสำคัญสำหรับการก้าวไปสู่ระดับเซียนโอสถ เหตุการณ์แบบนี้มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อย่างมากที่สุดก็มีเพียงโอสถระดับหนึ่งขั้นเหนือฟ้าเท่านั้น แต่สำหรับโอสถระดับสองขั้นเหนือฟ้าแบบนี้ ไม่ใช่เพียงแค่สมาคม แม้แต่ในรัฐฉินก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ดังนั้นหวังฉินจี้จึงอยากรู้อย่างมากว่า โอสถเม็ดนี้จะน่าอัศจรรย์ถึงเพียงใด ทุกสายตาต่างจับจ้องมาทางเฝินลั่วปิงด้วยแววตาที่คาดหวัง ทันทีที่นางรู้สึกตัว นางก็ตระหนักได้เลยว่า นางไม่ควรปฏิเสธความคาดหวังเหล่านั้น แถมลึกๆแล้ว ตัวนางเองก็อยากทดสอบเหลือเกินว่าโอสถเม็ดนี้จะสุดยอดถึงเพียงใด เฝินลั่วปิงรู้สึกว่าหวังฉินจี้ ใช้คำได้เหมาะสมมากอย่างปาฏิหาริย์ในการบรรยายถึงความสุดยอดของการหลอมโอสถของเย่หยวน เอาล่ะ คงต้องลองทดสอบมันเท่านั้น เมื่อทุกคนในห้องโถงได้ยินนางกล่าวเช่นนี้ ทุกคนก็ต่างโล่งอกพร้อมจับจ้องไปทางเฝินลั่วปิงที่กำลังหยิบโอสถเม็ดนั้นเข้าปาก แววตาของพวกเขาเต็มไปด้วยประกายและคาดหวัง แต่ทันใดนั้นเอง ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดข้าก็หลอมโอสถระดับสองได้สำเร็จ ข้าคนนี้จะได้กลายมาเป็นนักหลอมโอสถได้สักที ในขณะนั้นเอง จู่ๆก็ได้มีเสียงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งดังขึ้น และกังวานไปทั่วทั้งห้องโถง ทุกคนรวมไปถึงเฝินลั่วปิงก็ต่างหันไปทางต้นเสียงอย่างไม่ตั้งใจ เมื่อรู้ว่าต้นเสียงเป็นใคร ทุกคนก็เพิ่งตระหนักด้วยว่า ยังมีผู้เข้าสอบอีกสองคนที่ยังไม่ได้ออกมา ทันทีที่เฝินฉีลั่วเห็นเฝินลั่วปิง เฝินฉีลั่วก็พุ่งเข้าไปจับมืออาหญิงของตนด้วยความปิติยินดีพร้อมกล่าวว่า อาหญิงอาหญิง ข้าสามารถหลอมโอสถระดับสองได้แล้ว ข้าไม่คิดเลยว่าวิธีที่เย่หยวนแนะนำจะใช้ได้ผลจริงๆ ในตอนนี้ข้าได้กลายมาเป็นนักหลอมโอสถแล้ว แนะนำเย่หยวนแนะนำอะไรกับเจ้า เฝินลั่วปิงถามด้วยความสับสน ถูกต้องแล้วก่อนเข้าสอบเขาให้คำแนะนำกับข้าเอาไว้ เขาบอกข้าว่าพลังจิตวิญญาณของข้ามีจำกัด ดังนั้นเขาจึงแนะนำข้าว่าห้ามหลอมโอสถระดับสองด้วยพลังทั้งหมดที่มี แต่กลับกัน เขาให้ข้าลดระดับพลังลงให้เหลือเพียงอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับหนึ่งเท่านั้น พร้อมกับหลอมโอสถระดับสองอย่างง่ายแทน เพียงเท่านี้ก็จะสอบผ่านอย่างแน่นอน ฮึมแล้วเย่หยวนอยู่ไหนกัน อย่าบอกนะว่าเขายังไม่ออกมา ทันทีที่เฟินฉีลั่วคิดได้แบบนี้ นางก็รู้สึกไม่สบายใจแปลกๆ และได้บ่นพึมพำกับตนเอง ทั้งเฟินลั่วปิง หวังชิ่นจี และซุนเจียงหมิงต่างหันมามองหน้ากันอย่างตกตะลึงกับคำแนะนำของเย่หยวนจนพูดอะไรกันไม่ออก คำแนะนำเพียงเท่านี้ของเย่หยวนก็สามารถทำให้เฟินฉีลั่วก้าวเข้าสู่ระดับนักหลอมโอสถได้ เจ้าเย่หยวนมันเป็นปีศาจชัดๆ ในขณะนี้ห้องโถงแห่งสมาคมนักหลอมโอสถเต็มไปด้วยผู้คนมากมาย ใจกลางห้องโถงมีนักสู้ผู้ที่อยู่ในอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณถึงสองคน พร้อมกับโอสถเสริมกำลังขั้นเหนือฟ้าที่อยู่ตรงหน้าหนึ่งเม็ดเพื่อใช้ในการทดสอบ การทดสอบฤทธิ์โอสถเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างมาก เป็นเพราะไม่มีใครสามารถรับประกันได้เลยว่า ผลที่ออกมาจะเป็นไปในทิศทางไหน แต่อย่างไรก็ตาม โอสถที่มีประสิทธิภาพต่ำอย่างโอสถเสริมกำลังระดับสองแถมเป็นขั้นเหนือฟ้าอีก มันจึงแทบไม่สร้างผลกระทบต่อร่างกายผู้ทานเลย กลับกันมันจะช่วยเสริมกำลังให้ผู้ทานแม้จะเล็กน้อยก็ตามที ดังนั้นผู้อาวุโสจึงอนุญาตให้ทำการทดสอบโอสถของเย่หยวนได้ หลังจากที่หารือกันครู่หนึ่ง ในท้ายที่สุดก็ได้นักสู้สองคนที่จะมาเป็นผู้ทดลองให้ คนแรกมีนามว่าเฉิงหัว ส่วนอีกคนมีนามว่าชูเจียง เฉิงหัวมีพลังอยู่เพียงอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับที่หนึ่งเท่านั้น ในขณะที่ชูเจียงมีพลังถึงอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับที่สี่ความต่างของพลังทั้งสองค่อนข้างจะห่างกันมาก เรียกได้ว่าเป็นช่องว่างขนาดใหญ่ก็ไม่มีผิด การก้าวข้ามไปยังแต่ละระดับของอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณเป็นเรื่องที่ยากมาก ช่องว่างระหว่างระดับหนึ่งไปยังระดับสองเรียกได้ว่ากว้างอย่างมาก และไม่ต้องพูดถึงระดับหนึ่งไปยังระดับสี่เลยว่าจะกว้างขนาดไหนกัน ดังนั้นเฉิงหัวจะเป็นคนกินโอสถเสริมกำลังระดับสองเข้าไป และให้ผู้ที่มีพลังเหนือกว่าอย่างชูเจียงเป็นกระสอบทราย เพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นให้น้อยที่สุด หน้าที่ของชูเจียงคือการยืนรับการโจมตีของเฉิงหัวหลังจากกินโอสถของเย่หยวนเข้าไป แม้กระนั้นชูเจียงก็ไม่ได้รู้สึกกลัวเลยแม้แต่น้อย เนื่องจากพลังที่ห่างกันเกินไปของพวกเขาทั้งสอง แม้จะกินโอสถเสริมพลังเข้าไปก็ตาม ชูเจียงก็ไม่คิดว่าเฉิงหัว จะสามารถสร้างความเสียหายอะไรกับร่างกายเขาได้อยู่ดี แม้ว่าจะเป็นโอสถขั้นเหนือฟ้าก็ตาม ในขณะนี้ทุกสายตาต่างจับจ้องไปทางเฉิงหัวที่กำลังกลืนโอสถระดับสองขั้นเหนือฟ้าที่หลอมโดยเย่หยวนเข้าไป ทุกคนในห้องโถงต่างอิจฉาเฉิงหัว เนื่องจากเขาเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์แห่งรัฐฉินที่ได้กินโอสถระดับ2ขั้นเหนือฟ้า ฮ่าฮ่ารู้สึกอย่างไรบ้างหลังกลืนโอสถขั้นเหนือฟ้าลงไป ชูเจียงถามพร้อมกับเสียงหัวเราะ หลังจากที่เฉิงหัวกลืนโอสถเม็ดนั้นลงไป เขาก็หลับตาลงและเริ่มดูดซับฤทธิ์ของโอสถในทันที จู่ๆเฉิงหัวก็รู้สึกถึงพลังปราณจำนวนมาก ทั่วร่างที่เพิ่มขึ้นจนพวยพุ่งออกมา เขาลืมตาขึ้นและยิ้มบางๆให้กับชูเจียงพร้อมกล่าวว่า ข้ารู้สึกได้ถึงพลังปราณอันมหาศาลที่พวยพุ่งออกมา ข้าจะเริ่มโจมตีแล้วศิษย์พี่ชูโปรดระวังตัว ชูเจียงหัวเราะออกมาและตอบกลับไปว่า เข้ามา แม้จะเป็นโอสถขั้นเหนือฟ้า แต่มันก็ไม่อาจชดเชยความต่างอันมหาศาลของพลังเราทั้งสองได้ ทันทีที่ชูเจียงกล่าวจบ เฉิงหัวก็ปล่อยหมัดออกไป เพียงหมัดเดียวเท่านั้น ทั่วทั้งห้องโถงได้ปกคลุมไปด้วยความเงียบอีกครั้ง บทที่ 68 เพียงหมัดเดียว ชูเจียงกลายเป็นกระสอบทรายไปแล้วจริงๆ เขาถูกชกจนปลิวออกไป เขากระเด็นออกจากจุดที่ถูกชกประมาณ 30 เมตรได้ ใบหน้าของเขาซีดอย่างกับกระดาษพร้อมกับเลือดที่ไหลออกจากปากอย่างต่อเนื่อง เห็นได้ชัดว่าทั้งภายในและภายนอกเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสจากหมัดของเฉิงหัว เฉิงหัวมองไปยังกำปั้นของตนพร้อมกับเงยหน้าไปมองชูเจียงที่กำลังมึนงงจากหมัด น่ะ นี่มันเป็นหมัดของข้าจริงๆงั้นหรือ เฉิงหัวรู้สึกเหมือนกับว่าตนกำลังอยู่ในความฝัน ทั้งๆที่โอสถเพิ่งตกถึงท้องของเขาแท้ๆ แต่จู่ๆก็มีพละกำลังจากไหนไม่รู้มาอยู่ในแขนขวาของเขา เมื่อรู้สึกตัวอีกที แขนขวาของเขาก็ได้คว่ำชายที่อยู่ตรงหน้าจนกระเด็นออกไปหลายสิบเมตรไปแล้ว ตามที่ตกลงกันก่อนหน้า การทดสอบประสิทธิภาพโอสถ คือฝ่ายของเฉิงหัว ห้ามไม่ให้ใช้วรยุทธ์เพลงหมัดที่มีอานุภาพสูง จะใช้ได้แต่เพลงหมัดแบบง่ายๆเท่านั้น แต่เพลงหมัดแบบง่ายๆเนี่ยแหละ ที่สามารถทำร้ายนักสู้ผู้อยู่ในระดับอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับ4ให้ปลิวไปได้ ศิษย์พี่ชูท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม เฉิงหัวไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายชูเจียงเลยแม้แต่น้อย แต่ในความเป็นจริง เขาเพิ่งจะต่อยศิษย์ชูกระเด็นไปหลายสิบเมตรเมื่อครู่นี้เอง ไม่เป็นไร ชูเจียงไม่คาดคิดเลยว่าหมัดของเฉิงหัวจะมีอานุภาพสูงจนถึงขนาดทำร้ายร่างกายของเขาได้ถึงเพียงนี้ แต่แน่นอนว่าหมัดที่ปล่อยออกไปนั้นไม่ได้โดนจุดสำคัญแต่อย่างใด แถมมันก็ยังไม่ได้มีอานุภาพทำลายล้างสูงนัก เนื่องจากเป็นเพียงเพลงหมัดธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ความสามารถในการสร้างเกราะลมปราณของผู้ที่อยู่ในอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับที่4นั้นน่ากลัวอย่างมาก ดังนั้นชูเจียงจึงไม่เกรงกลัวเฉิงหัวผู้มีพลังเพียงระดับหนึ่งเลย แม้แต่น้อย แม้จะกินโอสถเสริมกำลังไปก็ตาม แต่มันไม่ใช่อย่างที่ชูเจียงคิดเลย ตอนนี้เขาบาดเจ็บจริงๆ แถมยังสาหัสอีกด้วย ในขณะนี้ชูเจียงหวาดกลัวต่อพลังของเฉิงหัวอย่างมาก โชคดีที่เฉิงหัวไม่ได้ใช้เพลงหมัดที่มีอานุภาพสูง มิฉะนั้นคงเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นในห้องโถงแห่งนี้ไปแล้ว เฉิงหัวตกใจอย่างมาก ที่เกือบจะสังหารศิษย์พี่ของตนไปแล้ว เร็วเข้าให้ชูเจียงใช้โอสถเม็ดนี้ หวางฉินจี้เป็นคนแรกที่ได้สติขึ้นมา และสิ่งแรกที่เขาทำคือการรักษาชูเจียงโดยเร็วที่สุด โอสถระดับ2ขั้นเหนือฟ้ามันช่างน่ากลัวจริงๆ แม้แต่อาณาจักรล้อมรวมวิญญาณระดับที่4ยังถูกโค่นโดยระดับ1ได้ เพียงแค่หมัดเดียวเท่านั้น เรื่องน่าเหลือเชื่อเช่นนี้ มันเกิดขึ้นเพราะโอสถเม็ดเดียวอย่างแท้จริงซุนเจียงหมิงพึมพำกับตนเอง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้มาเป็นสักขีพยานในการทดสอบโอสถระดับ2ขั้นเหนือฟ้า ฉากเมื่อครู่นี้มันยังคงตราตรึงใจเขาอยู่จนถึงตอนนี้ นี่ไม่ใช่เพียงการต่อสู้เล็กๆ อย่างเย่หยวนกับเฟยหยางปิง หรือเฉิงหัวกับชูเจียงที่เป็นนักสู้ในระดับอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณ แต่ผลการต่อสู้ในครั้งนี้สามารถนำไปต่อยอดในการต่อสู้ระดับสงครามได้เลยเฉิงหัวผู้มีพลังเพียงอาณาจักรล้อมรวมวิญญาณระดับที่1เท่านั้น แต่เมื่อเขากลืนโอสถเม็ดนั้นลงไป ระดับพลังของเขาก็ได้พุ่งขึ้นไปยังอาณาจักรล้อมรวมวิญญาณระดับที่5ทันที ดังนั้นชูเจียงผู้มีพลังเพียงระดับ4จึงไม่อาจทนรับการโจมตีนั้นไหว จนทำให้เขาบาดเจ็บเช่นนี้ซุนเจียงหมิงได้วิเคราะห์ออกมาให้ทุกคนได้ฟังอย่างละเอียด หลังจากที่เสร็จสิ้นการวิเคราะห์ของซุนเจียงหมิง ทุกคนก็ต่างตกตะลึงในคำวิเคราะห์นั้น หวังฉินจี้ค่อยๆหายใจเข้า แล้วออกอย่างช้าๆด้วยความตกตะลึงพร้อมกล่าวว่า หากโอสถชนิดนี้สามารถผลิตได้เป็นจำนวนมากแล้วก็ การบ่มเพาะพลังของคนทั่วทั้งจักรวรรดิคงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป นะนี่มันไม่ใช่เรื่องตลกใช่ไหม แต่ในความเป็นจริง ผลของโอสถมันไม่ได้ไปเสริมพลังโดยรวมของนักสู้แต่อย่างใด มันแค่ไปเสริมพลังบางส่วนของร่างกายเท่านั้น ที่เฉิงหัวสามารถโค่นชูเจียงได้เป็นเพราะพลังที่เพิ่มขึ้นจากแขนขวาของเฉิงหัวเท่านั้น และในทางทฤษฎี การที่จะสังหารผู้ที่มีพลังอยู่ในระดับ4ได้ จะต้องมีเงื่อนไขอื่นๆอีกมากมายนัก ดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะใช้โอสถตัวนี้ในด้านการรบ ถึงกระนั้นประสิทธิภาพของโอสถเม็ดนี้มันดีเกินกว่าที่ทุกคนคาดคิดเอาไว้มาก หากโอสถเสริมกำลังขั้นเหนือฟ้าถูกผลิตออกมาจำนวนมาก การที่คนจากอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับที่1จะสามารถโค่นล้มพวกระดับ2หรือระดับ3ได้ คงเป็นภาพที่เกิดขึ้นทั่วไปในแต่ละวัน และหากเป็นเช่นนั้นจริงๆ คนที่ฝึกฝนแทบเป็นแทบตายเพื่อก้าวไปยังระดับสูงกว่า คงแพ้ให้กับพวกที่ขี้เกียจและพึ่งแต่โอสถเป็นแน่ อย่าพูดจาหน้าขันไปหน่อยเลยตะแก ผลิตออกมาจำนวนมากงั้นหรือ ตั้งแต่รัฐชิงของเราก่อตั้งขึ้น ก็มีเพียงโอสถเม็ดนี้เม็ดแรกเนี่ยแหละ ที่เป็นโอสถระดับ2ขั้นเหนือฟ้า ซุนเจียงหมิงตอบกลับพร้อมส่ายหัว หวังฉินจี้ก็คิดเช่นเดียวกับซุนเจียงหมิง แม้เย่หยวนที่มีฝีมือมหัศจรรย์แค่ไหน แต่มันก็ไม่มีทางเป็นไปได้เลย ที่จะผลิตโอสถแบบนี้ออกมาเป็นจำนวนมาก อย่างที่เขากล่าวตอนแรก แต่จู่ๆเฟินลั่วปิงก็กล่าวแทรกขึ้นมาว่า เพราะท่านทั้งสองอย่าลืมสิว่า พลังของเย่หยวนยังอยู่เพียงแค่อาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับที่4เท่านั้น เมื่อได้ยินเฟินลั่วปิงกล่าวเช่นนี้ ผู้อาวุโสทั้งสองก็สะท้านไปทั้งตัว ถูกต้อง เย่หยวนยังมีพลังอยู่เพียงแค่อาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับที่ 4 เท่านั้น ในอนาคตหากเขาสามารถก้าวไปยังระดับอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณได้ล่ะก็ เขาจะสามารถหลอมโอสถระดับ2ขั้นสูง หรือขั้นเหนือฟ้าได้เป็นแน่ วรยุทธ์การกลั่นแบบหยินหยางขั้นตำนานชั้นฟ้าของเขามาได้กินพลังจิตวิญญาณของเขาจนแทบจะไม่เหลือ แม้ว่าความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณของเขาจะอยู่ในระดับอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณก็ตาม แต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะก้าวไปสู่ระดับนักหลอมโอสถได้ แต่กระนั้นเขาก็สามารถหลอมโอสถระดับ2ขั้นเหนือฟ้าขึ้นมาได้ ซึ่งดูแตกต่างจากตอนแรกที่ทุกคนคิดว่าเขาจะมาก่อกวนการสอบเฉยๆ ในตอนนี้หวังชินจีรู้แล้วว่า เย่หยวนจะกลายเป็นตัวแปรสำคัญต่อความเจริญก้าวหน้าของรัฐฉินทั้งหมดในอนาคต นั่นเป็นเพราะในโลกแห่งนักหลอมโอสถ มีเพียงเย่หยวนคนเดียวเท่านั้นที่สามารถหลอมโอสถระดับ2ขั้นเหนือฟ้าขึ้นมาได้ในวงเล็บรัฐฉิน และในตอนนี้จู่ๆสีหน้าของหวังฉินจี้ก็ได้เปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน พร้อมกับกลิ่นอายแห่งความกดดันได้ครอบคลุมไปทั่วทั้งห้องโถง ทุกคนในที่แห่งนี้ต่างรู้สึกกดดันอย่างมาก พวกเจ้าทั้งหมด พวกเจ้าทุกคนจงฟังข้า เมื่อพวกเจ้าก้าวออกไปจากที่แห่งนี้แล้ว ข้าขอสั่งห้ามให้พวกเจ้าเอาเรื่องของเย่หยวนไปแพร่งพรายที่ไหนเด็ดขาด ข้าขอให้พวกเจ้าสาบานต่อหน้าสวงสวรรค์ว่าจะปฏิบัติตามที่ข้ากล่าวไว้ทั้งหมด และแน่นอนว่าพวกเจ้าเลือกที่จะไม่สาบานก็ได้ แต่ข้าก็ไม่อาจรับประกันได้ว่า พวกเจ้าจะมีชีวิตออกจากที่แห่งนี้ได้ หวังฉินจี้กล่าวเตือนอย่างจริงจัง ฮะ สาบานต่อหน้าสวงสวรรค์งั้นหรือ นี่ท่านจะให้พวกเราสาบานต่อหน้าสวงสวรรค์จริงๆงั้นหรือ มันไม่เกินไปหน่อยหรือท่าน เมื่อทุกคนได้ยินคำกล่าวของหวังฉินจี้ ก็มีคนบางกลุ่มที่ดูจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นัก การสาบานต่อหน้าสวงสวรรค์มันแตกต่างจากการสาบานทั่วๆไป เนื่องจากหากพวกเขาทำสัญญาต่อหน้าสวงสวรรค์แล้ว และถ้าวันใดวันหนึ่งเกิดผิดสัญญาขึ้นมา พวกเขาจะต้องโดนสวรรค์ลงโทษอย่างทรมาน ไม่ว่าจะเก่งกาจไร้ผู้ใดเทียบได้ แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าสวรรค์ ไม่ว่าใครก็ไม่อาจต่อกรกับสวงสวรรค์ได้หวังหยวนก็คือหนึ่งในคนที่ต้องสาบานเช่นกัน และตอนนี้เขารู้สึกหดหู่และแค้นใจจนอยากจะกระอักเลือดออกมาด้วยซ้ำ แท้จริงแล้ววันนี้มันควรเป็นวันที่หวังหยวนจะได้แสดงฝีมือทั้งหมดออกมาต่อหน้าทุกคน จากนั้นทุกๆคนก็ต้องหันมาสนใจในตัวเขา แต่ใครจะเชื่อว่าทุกอย่างกลับพังลง เพราะเย่หยวนคนเดียว ในวันนี้ ทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่เย่หยวน แทนที่มันจะเป็นตัวเขาเอง แถมณขณะนี้ เขาก็ยังถูกบังคับให้สาบานต่อหน้าสวงสวรรค์อีก ชูเจียง เฉิงหัว พวกเจ้าทั้งสองจะเป็นคนกล่าวนำการสาบานครั้งนี้ หวังฉินจี้ตะโกนสั่งออกไป ครับ ทั้งสองคนนี้คือสมาชิกในสมาคมนักหลอมโอสถ ดังนั้นพวกเขาจะต้องเชื่อฟังหัวหน้าอย่างหวังฉินจี้เป็นธรรมดา อาจารย์ ข้าต้องสาบานด้วยงั้นหรือ ข้าไม่ไปพูดที่ไหนหรอก หวังหยวนกัดฟันถามออกไปอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว หลังจากเรื่องทุกอย่างเกิดขึ้น หวังฉินจี้ก็ลืมไปเสียสนิทเลยว่า เขาเพิ่งรับหวังหยวนเป็นศิษย์และไม่คาดคิดเลยว่าศิษย์ของเขาจะกล้าพูดแบบนี้ออกมา เขาจึงตอบกลับอย่างเย็นชาว่า แม้แต่หลานของหัวหน้าซุนและเฟยเอ๋อยังต้องสาบาน แล้วเจ้าเป็นใครถึงไม่ต้องสาบาน ภายในความกดดันเช่นนี้ ผนวกกับคำตอบที่แสนเย็นชาของหวังฉินจี้ มันได้ทำให้หวังหยวนรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้พังลงไปแล้ว ข้าขอสาบาน เมื่อหวังฉินจี้นำคำพูดของหวังหยวนและเย่หยวนในตอนแรกมาปะติดปะต่อกัน เขาก็ทราบถึงความจริง จึงทำให้หวังฉินจี้รังเกียจหวังหยวนอย่างมากในตอนนี้ หากไม่เห็นแก่หน้าศิษย์น้องอย่างหวังโตไห่แล้วก็ เขาคงไล่หวังหยวนออกจากการเป็นศิษย์ไปนานแล้ว ภายใต้สถานการณ์บังคับเช่นนี้ของหวังฉินจี้ ทุกคนต่างต้องสาบานต่อหน้าสวงสวรรค์ เว้นแต่ตัวเขาเอง ซุนเจียงหมิง เฝินลั่วปิง และเฝินฉีลั่วเท่านั้นที่ไม่ต้องสาบาน แม้ทุกคนในที่นี้จะไม่ค่อยพอใจกับการสาบานในครั้งนี้ แต่ก็ไม่มีใครสักคนที่กล้าออกมาขัดขวางเลยสักคนเดียว นี่คือโลกที่คนแข็งแกร่งเท่านั้นจะมีสิทธิ์และสมาคมนักหลอมโอสถก็แข็งแกร่งอย่างมากเช่นกัน